ครับวันนี้มาอัปเดต ไผ่ให้ดูครับ ไม่ได้มาตัดสองวันเอ้ยวันหนึ่งครับ วันนี้เป็นวันที่สอง ครับ จะถ่ายให้ดูนิดหน่อยนะครับไม่ถ่ายเยอะ ก็ มีเริ่มยาวแล้วครับ เริ่มมีหน่อหน่อ หลังจากตัดไปทุกวันทุกวันครับวันนี้ไม่ไม่ได้มาตัดเมื่อวานครับ ทีเล็กก็มีครับเริ่มขึ้นยาวแล้วครับ ตุ่มเราครับไม่ได้ไปใส่ ฝนตก เมื่อวานทำเหยื่อเสร็จเพิ่งไปใส่มาเสร็จมาครับ เนี่ยอย่างนี้ก็ตัดได้แล้วครับ เริ่มยาวแล้ว ดูกอนี้ครับ สองหน่อสามหน่อครับกอนี้ ยาวแล้ว ไม่มาตัด กอนี้ไม่มีครับ มีหน่อเดียว นู้นเลย หลายหน่อยครับนู้น ครับ มันก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ออกมาเรื่อยๆครับ ก็ก็ตัดแล้วก็ยังไม่ออกครับ ตัดเยอะไปครับ ออกไม่ทันครับ ดูตรงนี้ครับ กอนี้เยอะหน่อยครับไม่ได้ตัด นะครับ วันนี้ต้องตัดแล้วครับเนี่ยไม่ตัดยาวเลย นะครับ ไม่ตัดมียาวแน่นอนครับเนี่ย นี่กำลังตามกันออกมา ครับ กอนี้ครับ กอนี้ไม่ค่อยเยอะครับ ตัดไปเยอะแล้ว ตัดเยอะมากครับมีแต่รอยตัดทั้งนั้นเลยดู แต่ก็ยังมีหน่อนะครับวันนี้ก็ยังตัดได้อยู่นะครับ นี่ก็น่าจะได้ยี่สิบสามสิบโลแล้วครับวันนี้เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้มาตัด นะครับ กอนี้มันแปลกมากนะครับเนี่ย ผมสงสัยเหลือเกินว่า มันทำไมขยันออกมาฝั่งนี้จังครับเนี่ยมันจะมาติดที่เขาครับ ดูครับ มันจะออกแต่ข้างนี้ข้างเดียวครับ ดูดิครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โน่นครับ โน่น โน่น มันจะพยายามออกมาฝั่งนี้ให้ได้ครับเนี่ยฝั่งที่เขาเนี่ย โน่นครับ ตัดเท่าไหร่มันก็จะออกมาทางข้างนี้ ดูกันต่อครับ โอ้ มันจะขึ้นมาทำไมฝั่งนี้กันนักกันหนาก็ไม่รู้ครับ นี่ครับ สั้นอยู่ก็มีกำลังเกิดก็มี นี่ สงสัยฝั่งนี้ไม่ใช่มันไม่ขึ้นนะครับแต่ฝั่งนี้มันตัดง่ายคนก็เลยตัดนี่ครับอีกหน่อ คนตัดมันก็มาตัดในฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้มันตัดง่ายครับ แต่ฝั่งนู้นก็ไม่ใช่ว่าไม่ตัดนะครับตัดจน มันก็พยายามจะไปหาเขาให้ได้ครับข้ามเขตเข้าไป นะครับ มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พอตัดมันก็ มันก็ขึ้นพอตัดมันก็ขึ้นพอตัดมันก็ขึ้นครับมันจะ พยายามจะขึ้นมาเรื่อยๆครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นะ มันก็จะลามออกมาเรื่อยๆครับมันลามออกมาเรื่อยๆเลยมันจะลามไปเรื่อยๆเลย ครับ ลามออกไปนอกกอเรื่อยๆครับ เพราะว่า มันคงเป็นสัญชาตญาณการขยายพันธุ์ของมันครับ ก่อนนี้เราเหลือสองหน่อเอง เล็กๆนี่ กำลังออกมาก็มีครับเนี่ย นะครับ กำลังโผล่ นะครับ ออกมาเรื่อยครับเนี่ย มันก็จะลามไปเรื่อยๆครับมันลามออกไปข้างนอกเรื่อยๆครับ ลามออกไปนอกกอมาเรื่อยๆเพราะไผ่นี่มันหากิน มันเป็นรากร่วมครับมันหากินร่วมกัน เพราะฉะนั้นมัน มันมีช่องทางตรงไหนมันก็ออกของมันตรงนั้นแหละครับ มันจะออกของมันไปเรื่อยครับ ก่อนนี้เหลือไม่เยอะแล้วครับเนี่ยตัดเยอะแล้วแต่ตัดเยอะมาก ที่รอยตัดนะแต่มันก็โผล่มาเรื่อยๆครับนะ นะครับ โผล่มาเรื่อยๆอันนั้นก็ตาย ไผ่นี้ต้องตัดนะครับถ้าเราไม่ตัดเนี่ยอย่างอย่างหน่อนี้นะครับที่มันตายไปเนี่ยนี่นะครับ หน่อที่มันตายไปเนี่ยครับ มันมันมาคู่กับลำนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าพอพอเราไว้ลำนี้ปุ๊บ หน่อที่อยู่ริมๆนี่มันจะตาย เพราะว่ามันต้องเอาอาหารมาเลี้ยงลำ มันก็จะต้องตาย ก็คือมีผู้เสียสละว่างั้นเถอะครับ เนี่ยครับ เพราะว่า ทำไมผมถึงว่ามันมีผู้เสียสละ เพราะว่าไผ่มันหากินร่วมกันครับ มันใช้รากร่วมกัน มันถ้ามี ต้นใดต้นหนึ่งขึ้น ต้นที่อยู่ข้างๆมันต้องตาย เพราะว่ามันจะไม่แย่งอาหารกัน นี่ครับ มันก็เกิดมาเรื่อยๆครับ อย่างลำหน่อนั้นครับมันไม่โต เพราะว่า ลำนั้น ลำนั้นมันขึ้น เนี่ยครับ เกิดมาเรื่อยๆครับ มีซ้อนกันสองสามก็มีครับเนี่ย นี่ครับ มันซ้อนกันอยู่นี่ครับ มันกำลังข้างขึ้นมานี่ครับ มาดูก้อนนี้ครับ ก้อนนี้ที่ผมเคยลงคลิปแล้วมานับให้ดู มันก็ยังออกนี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันไม่ยอมถอยนะครับ พอตัดทางนี้มันก็มาออกทางนี้ มันจะออกของมันไปเรื่อยครับ เนี่ยครับ ขยายออกมาเรื่อย จากตรงนู้นนะครับ จากตรงนู้นมันก็ขยายมาทางนี้ ข้างในมันก็ยังมีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับนะ มันก็ยังออกอยู่ นะครับ นู่น มันก็ยังออกอยู่ ทีนี้ มาดูวันนี้ครับ อันนี้ทำไมมันถึงไม่โต นี่ครับ สองต้นนี้ทำไมมันถึงไม่โต นี่ครับ สองหน่อนี้ทำไมมันถึงไม่โต มันมีหน่อหนึ่งครับ ที่ผมตัดนี่นะครับ มันขึ้นลำครับเนี่ยครับ นี่ครับ มันขึ้นลำ ผมก็เลยตัดทิ้งครับเนี่ย เนี่ย ผมเลยตัดทิ้งเลยครับ ตัดออกเลย ไอ้ที่ตัดออกเพราะว่า ถ้าเราไม่ตัดออกนะครับ หน่อที่ขึ้นมาทางนู้นนะครับ ถ้ามันขึ้นมีหน่อขึ้นทางนู้น มันจะตายนะครับ มันจะตาย มันจะตายเหมือนอันนี้ครับ อันนี้ลำนึงมันขึ้นครับ มันก็เลยตาย งั้นเราปล่อยให้ขึ้นลำไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะเอาหน่อ เราต้องตัด ตัดตลอด คือตัดแบบไม่หยุดนะครับ อย่า อย่าหยุด ถ้าหยุดแล้วมัน มันจะ มันจะตายทันทีครับ มันจะค่อยๆตายไปเลย หน่อนี้ก็มีอยู่ครับ น่ะอันนั้นนะเพลี้ยลงแล้วครับนะ เดี๋ยวนะ เพลี้ยลง ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร แต่เห็นมีเห็ดแถวนี้มีเห็ดเยอะ มีเห็ดมาเกิดเยอะ แต่หน่อไม้ก็ยังเกิดเรื่อยๆนะครับเนี่ย นี่ครับ เราตัดตรงนี้ มันก็เกิดตรงนี้ เราตัดตรงนี้ มันก็มาเกิดตรงนี้ จะลามไปเรื่อยๆครับ แต่มันจะออกลามไปเรื่อยๆ มันก็พยายามจะข้ามไปหาเขาอีกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็เหมือนกัน นี่ครับดูข้าวครับข้าวก็งามนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับงามอยู่ แต่ไม่มีน้ำเลยครับดูดิ ไม่มีน้ำเลย ฝนตกแค่ เมื่อคืนก็ตกเมื่อวานก็ตกนะครับแต่ว่า น้ำใต้ดินมันยังไม่มีครับ น้ำใต้ดินในบ่อนู้นน่ะ บ่อนู้นกับบ่อนี้นะครับนี่ตรงนี้มีบ่อ ยังไม่ถึงครึ่งเลยครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้เกี่ยวหรือเปล่าข้าว แต่ก็ จะต้องมาดำเนินการครับ หาวิธีครับไม่รู้จะ ใช้วิธีไหนครับมันคงใส่ปุ๋ยไม่ได้ครับข้าวอย่างนี้ เพราะว่าถ้ามัน ถ้ามันเกิดอย่างนี้มันน่าไม่น่าจะใส่ขาใส่ปุ๋ยได้ครับ มันแห้งครับ ยกเว้นจะใช้ปุ๋ยทางใบ ดูนะครับ ไปดูไผ่กันต่อครับ ดูกันต่อครับ วันนี้ก็คงต้องมาเอาออกแล้วครับเนี่ยอย่างเนี้ยครับ มันเริ่มยาวแล้วเราเอาไว้ไม่ได้ครับไว้มันจะ มันจะขึ้นไปเรื่อยครับเนี่ยมันกำลังออกมาก็มีเพียบเลยครับเนี่ย คือมันจะออกตามตอที่เราตัดนะครับ ตอมันไปถึงไหนมันก็ออกไปถึงนั่นนะครับ ออกมาเรื่อยๆครับเนี่ย โอ้ยอีกหน่อยครับตัดไม่ทันหรอกครับ ดูดิครับ นี่ขนาดตัดทุกวันนะครับมีเมื่อวานไม่ได้มาตัดวันเดียว นี่ครับ แต่วันนี้ก็น่าจะตัดสัก สามสิบสี่สิบโลแล้วครับวันนี้ เพราะมันเยอะ ดูครับมันออกมาซ้อนๆกันเลยนะครับเนี่ย ขนาดตัด ดูรอยตัดนะครับเนี่ย นี่ครับรอยตัด เนี่ย รอยตัดครับ ก็ยังมีหน่อโผล่มาอีกนะครับเนี่ยนี่ก็ยังมีโผล่มาอีกนี่ครับ นี่ครับ รอยตัดครับ โอ้โหดูรอยตัดครับ แต่ก็โผล่มาอีกครับเนี่ย ไม่รู้มาจากไหนเนี่ยอันนี้โผล่มาอีกแล้วครับเนี่ย นี่ครับโผล่มาอีกแล้ว ตรงนู้น ตรงนู้นอีกหลายหน่อเลยครับ ตรงนู้นเต็มเลยครับนู่น รุ่นต่อไปนี่นะครับ ข้างในก็มีครับเห็นไหม รุ่นต่อไปนี่ครับเดือนสิงหานี่นะครับจะเป็นเดือนที่ หน่อไม้เยอะที่สุดครับ หน่อไม้จะออกเยอะที่สุดครับเลยครับเดือนสิงหาคมเนี่ยเพราะว่า ฝนมันเพิ่งมาครับเนี่ยครับ เนี่ยมันซ้อนมาเลยครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับมันกำลังเกิด กลุ่มนี้ก็หกหน่อเข้าไปละนี่อีกสอง โน่นครับโน่นก็นั่นก็นั่นก็จะตรงโตแล้ว นี่อีกสอง นี่อีกสองครับเนี่ย นี่ครับ อีกสอง เนี่ย อีกสอง โน่นข้างในอีกครับ โอ้ ออกเยอะมากครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่งตัดไปครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันก็ออกมาอีกครับพอตัดมันก็จะมันก็จะออก ครับเนี่ย นี่ครับ ถามว่าเอาไปขายที่ไหนครับ ตอนนี้ เราทำเป็นหน่อไม้อัดถุง นะครับ เราไป เราไปนึ่งนะครับ ไปนึ่งยี่สิบนาที แล้วเราก็อัดถุง อัดอัด อัดสูญญากาศนะครับ อัดสูญญากาศแล้วเราก็ส่งไป ผมส่งไปกรุงเทพครับ ส่งไปขายที่กรุงเทพ ก็ ราคาหน่อไม้อัดถุงก็ แพ็คถุงละครึ่งกิโลครับ ถุงละครึ่งกิโลก็สี่สิบบาท นะครับ ราคาขายปลีกนะครับสี่สิบบาท ราคาส่งก็สามสิบห้าบาท ผมก็ ส่งไปเยอะเหมือนกันครับ ทำแล้วก็ส่งทำแล้วก็ส่งเลย นะครับ ก็ ก็ไม่เร็วนะครับ ถือว่าครึ่งโลสามสิบบาทก็โอเคนะครับ ถ้า เพราะว่าเราไปปอกออกไปอะไรออกมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่น้ำหนักไม่ได้ลดเยอะมาก ก็เท่ากับโลหนึ่งก็หกสิบหักค่าส่งค่าอะไรค่าส่งก็ เที่ยวหนึ่งก็ประมาณสองร้อยบาทสองร้อยบาทนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมว่าก็ยังยังดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับ เพราะว่า อันนี้เราก็ไม่ทำอะไร ปลูกแล้วเราก็ ผมทิ้งไว้เฉยเลยนะครับ ปุ๋ยไม่ได้ใส่ กอเราก็ไม่ได้สางนะครับเนาะต้นต้นเก่าก็ไม่ได้ตัดทิ้งไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ ปีหน้ายังต้องตัดแล้วก็เอาไปทำ อ่าเผาถ่าน นะครับ ปีหน้าจะเอาไว้กอละ ไม่เกินสี่ลำครับ ครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมสำหรับท่านที่จะปลูกไผ่กิมซุงก็ อ่า อย่าทำให้มันเยอะมากครับ เพราะว่ามันหน่อมันเยอะ เดี๋ยวเราจะทำไม่ทัน ถ้าเราไม่มีตลาดนะครับ แต่ถ้าเรามีตลาดนะครับ เราลงได้ที่ละ ที่ละตันสองตันอย่างนี้ก็ ครั้งละตันสองตันเราก็ทำสัก ห้าไร่สิบไร่มันก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเรา ตลาดเราไม่กว้างนะครับ ก็ ทำแค่ อ่าเหมือนผมทำเนี่ยครับ ก็พออยู่ได้ครับ สักไร่สองไร่นะครับ ก็พอดีครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ